ยังไงล่ะ ต้องมาอยู่กับยาย ยายสอนดีนะตอนแม่เด็กๆ
โอเค เราต้องมาอยู่กับยายเพราะว่าแม่เราจะไปต่างประเทศแล้วเราทำตัวไม่ดีกับ
เขาไม่เคยดุแม่เลย เพราะว่าเราจะไปดื้อ กับแม่ไง
แม่เลยก็เลย
เพราะว่าเรานอนดึก
ให้มาอยู่กับยายแทนไปต่างประเทศ
แม่ไม่เอา แม่ไม่เอาหนูไม่อยากไป
ไปทำงานต่างประเทศไหน
อะแม่
กูยายน่าหิว
แม่ไม่เอาทำไมถึงแม่ต้องทำแบบนี้ เอ๊ะค่ะไอ้คอ เดี๋ยวพี่ยายก็เดินไปเปิดประตูแล้วโอ้ยเสียงคอ
ใครอยู่ตรงนั้น ใครอะ น้องจิก้าเอ
อ้าวว่าไงหลานเอา
หยุดแล้วคง
ง
ลูกเมียไงเหรอ
ให้เธอพาวะ
ทำไมถึง ลูกต้องมาที่นี่ อ่ะแม่คะช่วยดูลูกๆหนูหน่อยได้ไหมคะ ไปช่วยดูหลานหนูหน่อยได้ไหมคะคุณยายเนี่ยค่ะเขาดื้อมากเลยค่ะเขาสอบตกเลยค่ะ คุณแม่ช่วยดูหน่อยได้ไหมคะ อ๋อคนอย่างยายนี่ได้อยู่แล้ว ไอ้คนอย่างแม่ได้อยู่แล้วแต่ลูก ว่าแต่ เด็กๆเราต้องไปทำการบ้านแล้วนะ สอบตกวันนี้ยังไม่ดีนะจะบอกให้ยายสอนดีมาเดี๋ยวมาให้ยายสอน
ยายไม่สอนพวกเราต้องเรียนเอง
ก่อนอื่นฉันนอนก่อนเลยถ้ามันเต็มก่อน
ไม่ใช่ว่าเหมือนตอนนั้นอีกที่เดิมแบบ นอนแล้วก็แบบ อูตาย
แต่ไม่
อ้าวฉันบักอะฉันบักอะทีนี้อะ
ฉันเผลอตบเธอเหรอ
energy เราไม่หมดอะ เพราะว่ามันบักเรานอนอยู่อะ แต่จริงๆแล้วเราเดินอยู่ตอนนี้
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะยาย
เรามันที่จังหวะนี้คุณยายยังไม่เป็นอะไรเราต้องรีบไปกินนู่นนี่นั่น
ยายน่าหิว
ฉันดื่มน้ำก่อนเลย มันนี่ไม่เห็นห่วงอะไรเลยเดี๋ยวฉันช่วยทำ
โอ้ โอเคโอเค
คุณยายคะวันนี้ทำไมถึงมีอาหารแบบนี้ล่ะคะหนูเบื่อแล้วอ่ะหนูกินกับ้พ่อกับแม่มาบ่อยแล้วอ่ะ
โอ แกงกะหรี่อะแกงกะหรี่
หนูไม่อยากกินแกงกะหรี่หนูอยากกินเส้นบะหมี่ อยากกินพาสต้าเข้าใจไหมคะ
เห มือนอยู่กับพ่ออะที่กินบะหมี่กันโคตรอร่อยเลย
ตอนนี้ฉันเต็มเปี่ยมเลย นี่เป็นครั้งที่สองเราต้องทำให้ดีที่สุดโอเค
ได้ มาอยู่กับยายอีกครั้ง
ฉันรู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไง
หรือว่ายายกินนานๆน่ะยายกินยาแปลกๆนั้นน่ะ
ก่อนอื่นเนี่ย
ถือว่ายายหน้าแปลกๆจัง
ก่อนอื่นเราต้องวางแผนกันก่อนหนึ่งเราต้องรีบไปนอนสองต้องรีบไปกินข้าวทำกับข้าวแล้วก็ไปกินน้ำต้องรีบที่สุดแล้วให้ยายมาต้องรีบเลยนะโอเค ต้องรีบวิ่งไปนอนไปจังหวะนี้รีบวิ่งไปนอนเลยเมนดี้
อันนี้เราวางไว้ก่อนเผื่อพวกเราหิว
ไปรีบเลย
โอ้ยายน่ากลัวมากเลย อันนี้ 9 AM น่าจะ9 โมงนะ
ไม่ต้องดูแลทีวีอ่ะเรารู้อยู่แล้ว ไม่ได้ทีวีไม่ต้องดูแล้วเช
นี่9 โมง
ตอนนี้ฉันนอนก่อน
บาร์แล้ว9โมงอ๋อน่าจะเป็นบ่ายมั้ง
เฮ้ย
PM
งั้นฉันทำการบ้านรอนะ เพราะว่าฉันนอนมันนอนยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมด เธอเล่นไฟรอก็ได้นะถ้าเธออยาก
โอเค
ก็เอ้ยก็ไก่ข้อขวายอยู่ในลาวข้อขวายร้องเขาองมังลอยยอยยองในลาวร้องไหลมองมุยย้อยควาย
โอ้โห โหนี่ไงคอมเกม แต่เราเล่นไม่ได้อะ
เอ้ยเปิดเกมแบบไม่ดิเธอบักอยู่อ่ะเธอนั่งอ่ะเธอนั่งอยู่ตรงพื้นอ่ะ
เจ๊งถึงว่า แต่เราหายบัก
ก็เอ้ยก็ไก่ข้อไข่ไม่ได้เธอนั่งข้างๆฉันด้านหน้าได้ไหมตรงเนี้ย
ได้
เราจะร้องเพลงด้วยกัน อุ้ย อุ้ยตอนนี้ยายไม่อยู่เรา เล่น แอบ ยังยิงเงาบนกระเป๋ายิงฉุบมาไหมอุ้ยฉันลืมเลยว่าฉันพกโทรศัพท์มา
ทีนี้ฉันบักฉันเรียนไม่ได้อ่ะ ฉันบักฉัน
นี่ฉันพกโทรศัพท์มา
เรียนไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ
เนี่ยฉันกดไม่ได้อ่ะ
ฉันพกโทรศัพท์มาเล่นเกมไหม
มันไม่มีปุ่มให้เรากด
นี่เกม Free Fire กำลังดังเลยเนี่ย
เอาดู homework
อุ้ยเอาเกม Roblox ดีกว่า Do your homework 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 ระหว่างนี้ยายยังไม่มามันที่
นี่ใครเนี่ยพ่อเหรอ
ฉันเอาโทรศัพท์มาด้วยแม่ไม่เห็น
น่าจะเป็นคนสร้างเกม
นี่ นี่อันนี้กำลังดังโหลดไหมโหลดไหม
เอาได้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยไหม มันดี้ระหว่างนี้เราไปนอนดีกว่านะ
เรากดนอนไม่ได้มันไม่มีปุ่มให้เราบัก
เบื่อ นอนเต็มแล้ว มันดี้เธอลุกขึ้นมาก่อนเธอขนาดนอนเธอยังนั่นเลย เออได้แล้ว
เออ yes
นี่มันดี้เธอนั่งสิ เธอนั่งก่อนมันดี้
ไม่ถ้ากดนั่งคุณยายมันจะไม่มาไงเออ
นี่
ฉันชอบปากกามากเลย
เราต้องเดินเล่น
น่าเบื่อเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่า energy ฉันเต็มไปหมดฉันทุกอย่างฉันเต็มอ่ะ
ทำไมเนี่ยฉันอยากได้แบบนั้นน่ะ ระหว่างนี้
โหดิ
ตอนที่เรารอเรามาเล่นเกม Free Fire กันตรงนี้ นี่
เกมฟีฟ้า
น่ารักมากเห็นไหมเนี่ย น่ารักมาก ด
ได้เหรอ เออน่ารักนะ
ดูดิ โปเกมอนเกิลก็มีนี่ฉันมีเกมไหนเกมเห็นไหมเฮ้ยเกม Free Fire คือน่าเล่นสุดเห็นไหม
โห
นี่นะ
แต่ว่ามันมีคนพูดคำหยาบเยอะนะไม่ดีนะ
ว้าว เดี๋ยวนะทีนี้มานี้หน่อยมาทีนี้มานี้หน่อย
อะไร
ทีนี้มานี้หน่อยนี่ไงเปิดคอมเล่นได้เลย
แค่เตือนเฉยๆเดี๋ยวตกใจ
อุ้ยเล่นเกมในนี้แต่ว่าเธอเล่นไปฉันจะเล่นในมือถือ คุณยายไม่มาไม่เป็นไร
ฉันนั่งไม่ได้
สงสัยคุณยายบักอยู่มั้ง อุ้ยอุ้ยเกมอันนี้น่ารักมาก
แต่ฉันลงไป ดูคุณยายก่อนคุณยายทำอะไรอยู่ อ๋อตอนนี้ยังเช้าอยู่มั้ง
อ๋อเหรอ
เออตอนนี้
ไม่เป็นไรงั้นฉันไปกินข้าวก่อนนะ
อ๋อน่าจะมืด น่าจะเช้าอยู่แต่พวกเราก็ยังต้องทำ ทำกันบ้านอ่ะ คุณยายก็เห็นแล้วนี่ อ๋อตอนนี้ยังไม่ต้องทำกันบ้านตอนดึกต้องทำมั้ง9 PM มันจะ9 ทุ่มอะไรนะ
9 PM PM หมายถึงว่า อะไรนะ PM มัน
ตอนเย็น
เริ่มดึกแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ มันไม่รู้เรื่อง
ฉันเรียนอยู่ PM มันเริ่มดึกแล้วงั้นเรามารอดูทีวีคุณยายดีกว่านี่
ยายคือแบบนั่งชิลมาก
พอคนคึงคังคอละคังข้างฟ้า เฮ้ย30แล้ว เดี๋ยวรอให้มัน19โอเคแล้วเดี๋ยวเราเติม ตอนนี้เพิ่ง30เอาเธอเติมทำไมล่ะมินดี้
ไม่มันคือ quest อ๋อมันคือ quest ตอนเริ่มต้นพวกเราไปหยิบยาเราต้องไปหยิบยา
เดี๋ยวฉันหยิบให้
นี่เราหยิบยาแล้วนี่ไงยาให้คุณยายถึงว่าทำไมนานจังเลยเพราะเราต้องเติมน้ำมันแล้วก็ไปหยิบยานี่เอง
ให้คุณยายเลย ใช่ก็ว่า
ถึงว่าทำไมพวกเราไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่
เอาคุณยายหาย
ระหว่างนี้ฉันไปกิน ข้าวกินน้ำก่อนนะเดี๋ยวมา
คุณยายหายหันมาทีคุณยายปุ่ม
ไม่ต้องก่อน
ครับปู
มินดี้ใครพูดอ่ะ
เธอมั้งแต่ว่าพวกเราต้องทำกับข้าวพวกเราทำกับข้าวก่อน
แป๊บนึงตอนนี้ฉันกินอาหารแล้วดื่มน้ำก่อนให้มันเต็มก่อน อ้าววางเต็มแล้วเหรองั้นเดี๋ยวฉันเก็บไว้ที่ตัวฉันก่อน อ้าวโอเคเดี๋ยวเติมก่อน มินดี้ระหว่างนี้เราไปทำอย่างอื่นเนาะไป เฮ้ยคุณยายไปแล้วฉันไปดูห้องยับของคุณยายก่อน
ห้องลับเหรอ โอ้เปิดห้องนี้ได้เอาล็อกอะล็อกมันล็อกอะนี่เอ้ย
ห้องลับ มันล็อกแต่ว่า
กลัวพูดผิด
เฮ้ยเรารอดูข่าวไหม
เออได้ คุณยายหายไปนอนแล้วมั้ง คุณยายโดนผียี่สิง ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไม่ยาตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันจะกินก่อนแล้วก็เขาง่วงแล้วก็ไปหลับตอนตื่นมาเขาจะกลายเป็นปีศาจ
เมื่อไหร่มันจะเปิดหน้าดิ อ๋อต้องเปิดทีวีกดตรงนี้เปิดละ
อ้าว เริ่มเลยนี่นะคะทุกคนนะคะต้องระวังนะคะยาตัวนี้นะคะทำมาจากสารค่ะตอนนี้นะคะมันได้ระบาดทั่วโลกแล้วค่ะตามสินค้าตามเซเว่น
บรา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 
ตามทุกอย่างค่ะมีหมดแล้วคะโปรดให้ทุกคนระวังนะคะ
เซเว่น่ ดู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 
เดี๋ยวนะคุณยายบอกว่าเอามาจากโรงพยาบาล ไม่น่าจะไม่ใช่นะแต่ว่ามันแบบเดียวกันเลยเห็นไหม
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ คิดค้น
เออใช่เนี่ยดูดิมันขวดแบบเดียวกันเลยเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณยายบอกว่าเอามาจากโรงพยาบาล
เออใช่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 
รีบขึ้นไปด้านบนเร็วมันดิ
เพราะ
เร็ว
คุณยายกระดูกเริ่มหักแล้วคุณยายแก่เริ่มแล้ว โห
ฉันไปหลับก่อนนะ
ทำไมตอนพวกเราหลับพวกเราตัวลอยนะ
มันดิมันดิออกมันดิ อุ้ยมันดิเขาแย่งที่ฉัน2 1 2 2 2 4
นะคุณยายอย่างหล่อนนะ
2 3 6
เฮ้ยถือ
2 4 8 คุณยายถือรองเท้าแตะ
คุณยายถือรองเท้ามาด้วยอ่ะ
2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8โอเค
ได้เงินมานะ
6 2 9 10 8 2 10เป็น20 2 11เป็น23 2 12เป็น 24 ไปแล้วค่ะคุณยาย
ปิดประตูแล้วเดี๋ยวคุณยายมา
โอเค
โอเครู้แล้วจ้าเดี๋ยวตัวอ้วนนั่ง รู้แล้วรู้แล้ว
เออใช่ รู้แล้วอย่ามายุ่งได้ไหม2 1 2 2 2 4เอาไปแล้วเหรอ
ทำไม
จะรีบหลับก่อนละ
ถึงไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่หลับอ่ะเด็กต้อง เรียนตอนดึกอ่ะ
เออใช่
ทำไมไม่ทำตอนเช้า
ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อนเมนดี้รีบเร็ว
โอเครีบไปละ
ยายไม่อยู่ต้องรีบเมนดี้
รีบไปรีบไปรีบไปฉันต้องรีบไปแล้ว
ฉันรีบอยู่เมนดี้คือเขาแบบกลัวมากตอนนี้ระแวงหลัง
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ฉันอยู่หน้าจอใหญ่ไม่น่ากลัวมันยิ่งเข้าไป
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะ เฮ้ยชน
ฉันขึ้นไปดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ quest เธอดีมากเลยเธอปิดไฟอ่ะ มันต้องปิดไฟทุกห้อง
ฮะที่เขาคนปิดเหรอ
เออเมื่อกี้
ฉันแค่เผลอโดนไปฉันง่วงไปหลับก่อนนะ
โอ้
อ้าว ไม่ได้แย่งที่ฉัน ฉันง่วง
คุณยายยังโหด
ทำไมคุณดาขู่อะไรอ่ะ
ไปเร็วคุณยาย
น่าจะเป็นเพราะยาบ้านะ
ฉันจะหลับ
ฉันง่วงฉันง่วง
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ฉันต้องรีบนอน ทำไมมันต้องเป็นเสียงนี้ตลอดเลย
มันมาแล้วมันมา
ฮะจริงดิ ดูแย่งที่ฉันดิ เฮ้ยเอเนจีฉัน เกือบตุยละ คุณยายไปเร็วๆหิวข้าวอยู่นะ เฮ้ยเอเนจีฉันหมดคุณยายไปเร็วๆดิ เฮ้ยง่วงง่วงฉันง่วงฉันง่วงฉันง่วงมากไปดิแย่งที่ฉัน
สงสัยต้องปิด
ตายแล้วฉันตายแล้ว ไปก่อนแล้วฉันไปก่อนแล้ว ต้องรีบ
โอ้ย
เป็นที่ฉันรีบไปกินข้าวก่อนนะ อ้าวข้าวฉันข้าวฉัน กับตุยกับตุยกับตุย วอเตอร์ เออได้เสียงนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันอยู่รอดได้ไงนี้
ไม่รู้เหมือนกันแหละ เฮ้ยฉันง่วงเกินฉันง่วงฉันวิ่งไม่ได้ ฉันพอวิ่งได้อยู่ฉันวิ่งไม่ได้แล้วฉันง่วงมาก
ฉันไม่ง่วงเพราะว่าฉันเต็ม ฉันเต็มละฉันเต็มละ แต่คุณยายสลับเร็วมาก
ฉันง่วงมากฉันต้องรีบก่อน เสียงไอ้ของฟรีฟรีไม่มีละไอ้ตื่นตื่น ลงมาดิลง
อย่างเร็วอ่ะคุณยาย
ตอนนี้ดึกแล้ว
ยายทำไมต้องมาดูตลอดเลยอ่ะนะรำคาญอ่ะ
ตอนนี้ดึกแล้ว คุณยายถอยหนูง่วงไอ้ยาย ยายยายไปได้แล้วยาย
เฮ้ย
ฉันหลับก่อนนะมันดี้ฉันง่วงเกิน
น่าสงสารตัวเองมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันจะตายแล้ว
เกือบตุยแล้ว มินดี้ฉันไปกินข้าวก่อนนะเธอไปไหม
เหมือนกันฉันต้องรีบไปละ ไม่งั้นคุณยายตบตูดแล้วแน่
ไปไม่ทันคือยังไงอะต้องจู๊เหรอถ้าไปไม่ทันต้องจู๊เหรอ น้องก่อนเลย
เธอกินน้ำก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย
เร็วเร็วกินน้ำเร็วเร็ว ดื่มน้ำข้างบนก็ได้นะแต่ว่าอุ๊ยอาหารหมดอีก ไปตายแล้วตายแล้ว มันดีไปด้วยฉันกลัว เธอลงมาด้วยได้ไหม
เธออยู่ไหนอะ
เธออยู่ไหนแล้วอะ
มืดมาก
มันได้เธออยู่ไหนแล้ว
ฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่หน้าประตู รีบขึ้นมาเลย
ฉันรีบวิ่งไปนอนก่อนนะฉันง่วงฉันไม่ได้แล้วฉันง่วงมาก โอ๊ยมันดีแล้วเธอแย่งที่ฉันตลอดเลย มันดีมันดีมันดี มันดีเธออย่าแย่งที่ฉัน2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 10 2 8 16 2 9 18 2 10 20 2 1 22คุณยายทิ้งเรา ไปหลับแล้วไปหลับไปหลับ เรารอดได้ไงอ่ะ
เกือบตายอ่ะ
มันใกล้6 โมงแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยมันดิ ตอนนี้จะ6 โมงแล้ว
Yes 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 yes
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะ
เราชนะแน่เลยอ่ะคินนี่
เออใช่ฉันไม่เคยเลยฉันไม่เคยเล่นเกมแบบนี้แล้วชนะ ฉันเคยจะตุยตุยตุย ไอเฉพาะพ่อคือยากสุด มันดี้เธออยู่ด้านล่างของฉันเนาะ
เอออยู่เนี้ย ฉันจะกินข้าวก่อนเพราะว่าฉันหิวมากเลยตอนนี้
ฉันกินก่อน เราไม่ต้องทำเผื่อไว้ก่อนเนาะ ฉันว่ามันไม่ทันแล้วอะ มันดี้เราต้องรีบขึ้นแล้วเราไม่ได้แล้วมันดี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราไม่ได้
ไปเร็ว ฉันรีบขึ้นไปก่อนนะมันดี้ ฉันง่วงฉันตาเบลอมากตอนนี้ฉันแทบวิ่งไม่ได้
ฉันกลัว
มันดี้รีบขึ้นมาเร็ว ไอ้ มันดี้ฉันด้วยฉันบัก
อุ้ยเกือบ เธอเกือบตายอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเกือบตายเมื่อกี้ฉันไปนอนอยู่ฉันลุกไม่ได้ ฉันแบบเราง่วงง่วงง่วง เราเดินช้ากันหมดละ
ไม่ไหวจริงๆเลยฉันเกือบตาย
นี่
เพราะว่ายาย
โอ้ย เกือบตุยอ่ะ โอ้ยโล่งใจเลย ก็เบื่อฉันเลย
<laughs>
เปลี่ยนเลขอันเนี้ยเป็น6ไม่ได้เหรอไม่เข้าใจ โอ๊ยปิดประตูดิฮะเปิด อันนี้คืออะไรอ่ะหมายถึงว่าอะไร
ระวังยายมานะทีนี้
คุณยายจะมาแล้วเหรอ
กินผักไม่ได้แล้วไง
ต้องเกย์แมงป่อง
รู้กินอยู่
น่ากลัวมากแมนดี้
เขาบอกว่าร้อนใน
น้ำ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  มันดี้มันดี้ฉันเหมือนกัน มันดี้
ยายมาแล้ว
ได้ อุ้ย2 1 2
สองสอง
ฉันง่วงฉันง่วงฉันง่วงมาก2 1 2 2 2 2 2 4นี่แก อย่าให้ฉันจับได้นะ ไม่มีวันหรอก นี่ก็ใกล้6 โมงแล้วพี่ยายอุ้ย อุ้ยฉันเกือบตุย ไอ้ฉันไม่ได้ตุย ฉันแค่ง่วง มันดีมันใกล้4 ทุ่มแล้ว ฉันไปกินข้าวก่อนนะ ไป ที่แล้ว มันไม่มีคนรับสาย คอเซ็นเตอร์โทรมาในเวลานี้
เมื่อกี้คุณยายเกือบตบเธออะ
คอเซ็นเตอร์โทรมาคุณยายก็เลยโกรธ
ไปเร็วคุณยายเขาร้อง
ไปได้แล้ว ง่วงอ่ะ บอกวีไปกินก่อน ไปนี่ฉันไปก่อนนะฉันไปกินแล้วฉันไม่ได้
ฉันหิวเหมือนกัน
มันดีฉันจะตายแล้วฉันหิวฉันจะหิวตาย แล้วการทำนี่โคตรยากเลย คุณนานมาก มันนี่ไม่ได้แล้ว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  หิวข้าว มันนี่เธอช่วยทำข้าวให้ฉันด้วยได้ไหมฉันทำไม่ได้มันนี่ช่วยทำข้าวให้ฉันตอนนี้มันจะหมดแล้ว
ได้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 
3 2 1ไม่ได้ฉันตาย บาย
จริงเหรอ
จริงฉันตายอยู่
อ๋อ
โอ้ยมันดี
สงสัยเราต้องอยู่คนเดียวแล้วล่ะ
ตายแล้วมันเกือบชนะแล้วว่า
โอ้อะไรอ่ะโอ้
โคตรยาก มันดี แล้วฉันติดบั๊กอยู่ใต้ล่างนี้ฉันดูเธอไม่ได้อะ
โอ้ เราต้องอยู่รอด
ถ้าใครชนะแล้วช่วยบอกหน่อยนะ เรียกแล้วมันดี เฮ้ย4 ทุ่ม แล้วมันดีจับ อุ้ยไม่ใช่
ฉันใกล้ตุยแล้ว
ตอนนี้จะ6 โมงแล้วตอนนี้4 โมง เก่งมากมันดี ฉันขอชมเชย
ขอบคุณเฮ้ย ง่วงมาก
ไม่ได้ แล้วว่าเก่งมากอ่ะ อยากเป็นเธอบ้าง อยากชนะบางครั้งเหมือนกับเธอ
ยากมากเลยเนี่ย
โคตรยากเลย
แต่ยายไม่นอนบ้างเลยเหรอเนี่ย
เออเนาะ ยายมันก็นอนอยู่นะแต่ว่ายายแบบเดี๋ยวฉันได้ยินเสียงหอบๆเหมือนเธอ นี่เธอหอบอยู่เหรอ มันดี้มันดี้ มันดี้ตอบรับฉันหน่อย
อะไรเหรอ
เธอตอนนี้ทำ
เออ ก็
คุณยายไปยังเธอนอนสิเร็วๆ
ไปอยู่
มันดี้ฉันดูเธอไม่ได้ฉันออกไม่ได้ฉันตาย
จริงเหรออุ้ยเดี๋ยว
ฉันออกไม่ได้ ฉันออกไม่เป็น
อุ้ย
มันต้องของฉันด้วย
คุณโอ้ย อุ้ยใกล้เช้าแล้วคุณนี่
ฉันชมเชยเธอ อุ้ยแต่6 โมงแล้วมันนี่โคตรเก่งเลยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
ฉันจะตายแล้วโอ้อีกไม่นานฉันก็จะตุย
เร็วเร็วมันดี้มันดี้
แบบตุยจริง โอ้ย
เธอหลับไปเลยเธอ มันดี้เธอไม่ต้องสนเวลาตอนนี้เธอไม่ต้องตื่นเต้นโอเค ถ้าตื่นเต้นอ่ะมันจะตามฉัน
เออ
ก็เมื่อกี้ฉันตื่นเต้น แต่ฉันบอกเวลาเองว่าตอนไหนแล้วโอเคเธอไม่ต้องดูเวลาเลย
ได้ ฉันกลัวยายมามาก ยายโหด วิเราต้องลงไปแล้ว
ฉันตื่นเต้นอยู่ที่เธอแบบจะชนะไหม เธอไม่ต้องสนเวลาเลยโอเคไม่ต้องตื่นเต้น ตื่นเต้นอะไรคือเอาออกหมดเลยอ่ะ โอเค
ได้
เดี๋ยวฉันดูเวลาให้เองว่าตอนนี้6 โมงยังโอเค ฉันตื่นเต้นแทนเธอฉันขาสั่นมากอ่ะแท็บเล็ตเกือบตกรถนะเมื่อกี้ มันดีแล้ว
<laughs>
6 โมงแล้ว ขอชมเชยครับผม โอ้มันโคตรเก่งเลยทำได้ไงอ่ะ
คุณยายยังโหดอ่ะเราไม่ได้นอนเลย
จริงดิเมื่อกี้เขาเกือบตายแล้วเหรอ
เราได้ achievement เราชนะแล้ว
เย้
เดี๋ยวนะดูอันนี้ก่อนดูอันนี้ก่อน
มินดี้เอาเกมนี้บ้างได้ไหม
break news break news ดูก่อน อันนี้คือคุณหมอเขาบอกว่าเจอแล้วเจอว่ามาจากไหนแล้วยาแล้วก็เจอคนที่โดนด้วย
คืออะไรอ่ะ
แล้ว คุณแม่เขาก็โดนเหมือนกัน คุณแม่เราก็โดนเหมือนกันอ่ะเฮ้ยคุณแม่เราก็โดนเหมือนกันอ่ะ โอ้ยมีคนน็อก
อ๋อ ฉันจำได้ฉันดูให้แป้งซีบิงใช่ไหมแล้วเขาเห็นว่าแบบรถแม่อยู่ตรงนั้น
มีคนน็อกประตูอ่ะมีคนเปิด
แสดงว่าตอนนั้น แม่อะ อ๋อตอนที่ช้า ตอนที่เราไปนอนอ่ะบางทีอ่ะเขาอ่ะ อาจจะไปฆ่าแม่แล้วก็ขึ้นมา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดูแล้วก็ลงไปใหม่แล้วก็ขึ้นมาลงไปขึ้นมา
เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว
เฮ้ย ลองเล่นเกมป๊อปอันนี้ได้ไหม
โอเคบ๊ายบายนะทุกคนเราชนะ